วิทยาศาสตร์นวากอผู้ที่ยืนอยู่กับผมนั้นก็คงจะไม่ต้องแนะนำนะครับก็คือท่านผู้นวยการคุณนิคมทองพิทักษ์ครับเดี๋ยวนี้การมายังที่าวิยาาทยาศาสตร์ว่ากอนเนี่ยนะฮะผู้เรียกกันเรา,าว่าก,าการมีถนนาจาก ในตัวจังหวัดในตัวจังหวัดมาเป็นถนนเรียบทางรถไฟตัดมาเป็นจฉพเปนพิเศษเลยนะฮะครับผมพอมาถึงปั๊บก็จะมาถึงยังไม่ถึงริมทะเลนะฮะยังไม่ถึงริมทะเลต้องเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเข้าไปคือคือเลี้ยวแปลว่ามาถึงอุทยานแล้วนะครับแต่เลี้ยวนี่ยแปลว่าเพื่อจะมาดูทะเลเพื่อจะมาดูทะเลครับเพราะว่าอุทยานเราอยู่ทั้งสองข้างตะวันออกคือทะเลตะวันตกคือทางรถไฟแน่ครับแล้วก็จะมีจุดที่รถไฟอยู่ มีสถานีรถไฟครับ<ล>อยู่ตรงหน้าอุทยานวิสตรหประจอมก้าวระว่าของเราครับครับผมได้เห็นทางที่เข้ามาเนี่ยสิ่งแรกคือจะต้องผ่านไปยังพระบรมราชานุสาวรีครับซึ่งเป็นสิ่งสําคัญที่สุดที่เราจะต้องไปถวายสักการะที่นครับเป็นหัวใจของอุทยานที่นนะครับเราเกิดเราเกิดถือว่าตรงนั้น,นคือคที่ที่เราเกิดขึ้นมาในวันนี้ครับ เพราะฉะนั้นมผมก็จะไม่รบกวนเวลาของ<ม>ท่านผู้โดยการเพราะว่าท่านมีอาจารย์อีกหลายท่านครับที่จะมาให้ความรู้แก่เราว่าที่ตรงนี้มีอะไรบ้างที่กำลังไม่แล้วเสร็จตามโครงการและในอนาคตจะมีอะไรดี<ม>ท่านก็จะได้เห็นรวมทั้งค่ายที่เรียกว่า่า่อะไรนะค่ายวากรอยข้าวกรอยที่ดากาสานะครับค่ายวากรนี้ จะมีนักเรียนมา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 เกือบเกือบทุกวันครับตอนนี้คือเจะจัดค่ายประมาณ3วัน2คืนบ้าง4วันเอ่อหวัน4คืนบ้างแล้วมีที่พักนะมีที่พักครับรับได้ร้อยถึงร้อปดิคนร้อยถึงร้อยปิคนครับได้ข่าวว่าถูกมากก็ ราคารัฐบาลก็20บาทต่อวัน20บาทต่อวัน<ะ>นะฮะอาหาร25อาหาร25บาทต่อมือต่อมือครับรวมแล้ววันหนึ่งก็ราวๆร้อยหนึ่งครับครับแต่ไม่นับถึงค่าเดินทางนะฮะไม่นับค่าเดินทางครับแล้วค่าเปรี้ยวหวานมันเค็มจะไปซื้ออมยองอมยิ้มอะไรนั่นไม่เกี่ยว ครับคือครับถ้าเข้าค่ายแล้วเกือบจะไม่ต้องใช้เงินครับเพราะไม่เราเราไม่มีให้ให้ไปใช้เงินที่อื่นต๋อาตรงนี้ได้แต่ความรู้ได้แต่สาระกลเข้าไปอย่างเต็มที่เลยทีเดียเลยครับในราคาที่เรียกว่าถ้า3วันเออก็คืนครับก็ตกราวๆประมาณสามสมบาทสามบาทประมาณ300ร้อบาทก็เป็นที่นิยมมากนะฮะตอนนี้ก็คือกรุงเทพนะครับกรุงเทพอย่างโรงเรียนวัด อเมรินธารามโรงเรียนอะไรต่างในกรุงเทพนะครับเด็กๆนี่มาที่นี่ปีนี้เป็น2,000นะครับ9าพจะเด็กกรุงเทพนะครับไม่ใช่เด็กจากที่อื่นที่พูดกรุงเทพไม่ได้แปลว่าที่อื่นไม่มาคือมาแต่เพื่อจะแสดงให้เห็นว่ากรุงเทพก็มาเยอะครับจากทั่วประเทศนะครับมาที่นี่โดยตลอดเลยนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็ติดต่อมายังอุทยานวิทยาศาสตร์นวากรดีได้ครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ของอุทยานวิทยาศาสตร,ร์พระจอเกล้าวทวาก่อครับดีค่ะและอาจารย์ชวีวันจะพาท่านผู้ชมไปชมฐานต่างๆซึ่งท่านผูน้อำนวยการได้พูดถึงไว้แล้วว่ามีอยู่มากมายแต่ในวันนี้เนื่องจากเวลาของเรานั้นมีจำกัด เราจะพาท่านไปชมเฉพาะที่สำคัญสำคัญแล้วก็ถ้าท่านได้เห็นแล้วอยากจะดูรายละเอียดอย่างสมบูรณ์ก็เชิญมาที่อุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้าละวากอทุกเวลาเลยทีเดียวกันวันนี้เราจะไปไหนก่อนนะครับวันนี้นะคะเราจะพาไปอาคารซึ่ง ซึ่งรายรอบอยู่ในบริเวณอุทยานอาคารเหล่านี้นะคะเราเรียกว่าฐานการเรียนการสอนนะคะเราจะให้บริการกับนักเรียนที่มาอยู่ค่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นค่ายวิทยาศาสตร์ค่ายสิ่งแวดล้อมค่ายพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะตัวอาคารฐานการเรียนการสอนจะประกอบด้วยนิทรรศการนะคะทั้งภาาความรู้นะคะแล้วก็การปฏิบัติออกในพื้นที่จริงนะคะ ฐานการเรียนการสอนแรกนะคะจะเป็นฐานการเรียนการสอนเรื่องพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยในอาคารหลังนี้นะคะจะเป็นนิทรรศาการเกี่ยวกับพระราชประวัติของพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยก็คือพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะจะมีตั้งแต่เมื่อครั้งเสด็จมาที่ว่ากอเมื่อวันที่18สิงหาคม2411นะคะก็จะมีแสงสีเสียง ะะจำลองการเกิดสุยุปราคาเมื่อวันที่18นะคะแล้วก็มีพระราชประวัติบางส่วนนะคะที่ให้นักเรียนนะะได้ทราบซึ้งว่าพระองค์มีคุณประโยชน์นะคะสร้างอเนกอนันแก่คนไทยไว้มากมายนะคะต่อไปฐานการเรียนการสอนที่ที่สที่อยู่ใกล้ๆก,กันนะคะ ก็จะเป็นฐานการเรียนการสอนเรื่องวิวัฒนาการค้ามนาคมและขนส่งนะคะในอาคารหลังนี้จะมีนิทรรศาการเกี่ยวกับการข้มนาคมขนส่งทุกด้านนะคะไม่ว่าทางเรือทางรถทางเครื่องบินตั้งแต่คนเริ่มคิดนะคะ ที่จะช่วยให้ตัวเองไปไหนได้เร็วขึ้นนะคะทุกทางตั้งแต่เรือตั้งแต่เครื่องบินตั้งแต่เครื่องร่อนนะคะจนกระทั่งถึงยานอาวกาศในทุกวันนี้นะคะแล้วหน้าอาคารนะคะก็จะมีหัวรถจักรนะคะอยู่สองขบวนนะคะซึ่งโปรดระวังแล้วนะคะแล้วก็รถไฟให้เรามาทีนี้ฐานการเรียนการสอนที่3 นะคะอันนี้จะเกี่ยวกับเทคโนโลยีหน่อยหนึ่งนะคะ mm hmm. เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะคะ mm hmm. เรื่องพลังงานนะคะอาะคารหลังนี้นะคะจะได้รับความนิยมจากเด็กๆมากเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องที่ กำลังทุกคนให้ความสนใจนะคะในอาคารจะเป็นนิทรรศการเกี่ยวกับบอกเกิดพลังงานแหล่งของพลังงานนะคะการอนุรักษ์พลังงานทั้งหลายนะคะแล้วก็มีห้องเรียนสีเขียวนะคะซึ่งบางโรงเรียนไม่มีแต่ที่นี่มีให้เด็กบริการให้ใช้นะคะแล้วส่วนรอบๆอ,อาคารเนี่ยนะคะจะมีกังหันกังหันลมนะคะกังหันที่ใช้ กำเนิดเครื่องไฟฟ้าทั้งหลายนะคะเราก็จะมีให้เด็กดูว่าจากการแปรพลังทั้งหลายเอามาใช้เป็นไฟฟ้านะคะเป็นยังไงมีแผงโซลา่าเซลล์ให้เด็กได้ได้เห็นได้ใช้นะคะ นิเวศชายฝั่งนะคะในอาคารก็จะเป็นตอนนี้เป็นนิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องทะเลไทยนะคะในนั้นก็จะประกอบด้วยในทะเลไทยจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะหอยปลากาลสิ่งมีชีวิตสลามวานอะไรพวกนี้นะคะจะเป็นนิทรรศการมีวีดีโอมีคําถามคําตอบให้เด็กฐ mm hmm. านนี้นะคะเรายังบริการนะคะ ให้เด็กได้ออกปฏิบัติในพื้นที่จริงก็คือเราจะพาเด็กออกไปในระบบนิเวศหาดหินหาดทรายป่าชายเลนนะคะเด็กก็จะได้เครื่องไม้เครื่องมือลงไปนะคะไปขุดหาดทรายดูไปดูว่าในทรายมีอะไรในหาดเลนมีสิ่งชีวิตมีชีวิตอะไรอยู่บ้างนะคะแล้วก็ ฐานสุดท้ายที่เป็นอาคารที่เปิดแล้วก็ได้รับความนิยมมากตอนนี้นะคะเราให้บริการทุกวันก็คือหันการเรียนการสอนเรื่องนกนะคะ,ะในในอาคารนะคะจะมีนิทรรศาการเกี่ยวกับเรื่องนกตั้งแต่ที่วัฒนาการของมันเลยตั้งแต่เริ่มเป็นไดโนเสาร์ชนิดหนึ่งจนถึงปัจจุบันมันพัฒนารูปร่างนะคะมันกินมันอยู่ยังไงนะคะแล้วเลยไปนะจนกระทั่งชีวิตของมันนะคะการอพยพนะคะ การอยู่ของมันแล้วก็จนกระทั่งถึงการอนุรักษ์ในปัจจุบันนะคะแล้วก็ในฐานนี้ยังมีกิจกรรมนะคะที่ได้รับความนิยมอย่างทั่วถึงก็คือกิจกรรมการพาเดินดูนกตอนเช้าเช้านะคะตอนเช้าเราจะพาเด็กที่มาท่ายเนี่ย ะะเดินออกไปดูนกในธรรมชาติโดยเราจะมีวิทยากรมีเครื่องมือมีกล้องมีคู่มือมีทุกอย่างนะคะสอนให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาตินะคะออกไปแล้วข้างๆฐา,า,านการเรียนการสอนเรื่องนกก็จะมีสวนผีเสื้อนะคะซึ่งเราเลี้ยงนะคะอย่างครบวงจรก็คือเลี้ยงมันจากไขน่นอนดักแด้เป็นผีเสือ้อแล้วก็วนเวียนกันเกิดอยู่ในสวนผีเสื้อของเรานะคะ เด็กก็จะเห็นทุกวงจรชีวิตของผีเสื้อนะคะว่าอยู่ยังไงนะคะแล้วส่วนภายนอกนะคะรอบๆถ้ามีเวลา ดูดาวนะคะด้วยกล้องบนท้องฟ้าจริงนะคะ mm hmm. เรามีกล้องดูดาวจำนวนมากนะคะ mm hmm. แล้วก็มีวิทยากรที่มีความรู้ในด้านนี้โดยเฉพาะนะคะ mm hmm. ให้บริการ mm hmm. ทุกวันนะคะ mm hmm. ถ้าฝนไม่ตกนะคะ mm hmm. จะเป็นหมู่คณะนะคะ mm hmm. หรือเป็นรายบุคคลแจ้งมา mm hmm. ทางเราก็จะให้บริการนะคะตลอดนะคะ mm hmm. เราให้บริการทุกวันนะคะ ไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะเราจะให้บริการตามวันเวลาร,ราชการก็คือ9โมงเช้านะคะถึง4โมงเย็นหรือ16นาฬิกานะคะทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะแล้วก็ไม่เก็บค่าบริการนะคะที่สำคัญเราไม่เก็บค่าบริการแล้วก็ยินดีรับทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นหมู่คณะรายบุคคลหรือครอบครัวนะคะนอกจากฐานการศึกษาต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งอยู่ในอาคารน,นี้ ที่นอกอาคารที่ไปดูนกดูอะไรมาแล้วเนี่ยยังมีของโบราณอย่างเช่นโบราณสถาน เป็นที่ตั้งกล้องที่อะไรอย่างนี้ยังมีไหมนะยังมีค่ะยังมีอยู่อีก5แห่งซึ่งขึ้นทะเบียนนะคะเป็นโบราณสถานของกรมศิลปากรน,นะคะเรามีผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้เราก็ทําเรื่องนี้ตั้งแต่เริ่มต้นของอุทยานนะคะคแล้วก็จะรู้เรื่องนี้โดยเฉพาะลึกซึ้งที่สุดในอุทยานก็คือท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการนะคะคอาจารย์ชูศักดิ์อนุงพงศ์พิชิตุลเดี๋ยวนุง์จะให้ให,ให้ให้ท่านได้ เป็นผู้อธิบายให้ฟังนะคะดีกว่าขอบคุณมากครับ ที่เมื่อกี้อาจารย์ชวีวันบอกว่ามีอยู่ทั้งหมดเทา่าไหร่นะฮะหแห่งครับหแห่งครับเป็นอะไรครับในจุดหมายเหตุได้บอกไว้ว่าเป็นที่ตั้งกล้องและอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ของนักดาราศาสตร์ชาวฝรั่งเศสซ,ซึ่งตามเสด็จไปด้วย8คนด้วยกันออขอเข้าไปตั้งอีกแห่งหนึ่ใช่ครับ<ม>ข,ขอขอไปตั้งห่างจากพระพราที่ประทับไปทางใต้18เส้น ตามนั้นนะฮะสิบแปดเชนเขาเขาไปสร้างเป็นค่ายักของคเขาเองแล้วก็ซื้ออิฐมาจากสิงคโปร์ใส่เรือใส่เรือที่เขาเดินทางมาด้วยระเบีก่อเป็นฐานกว้างด้านละเ0เซนเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสถึงประมาณสักอิฐสี่ก้อนประมาณ50เซนนะครับจะเหมือนกันอยู่สี่ฐานด้วยกันของันตั้งกล้องไว้อยู่เรียงรายอยู่เรียงรายกันแนวชายหาดนระยะระยะคาดว่าเดิมนั้นจะมีเยอะ แต่ชาวบ้านคิดว่าเป็นฐานเกียบีก็เลยเ<อ>ก็เลยมาขุดค้นเพื่อหา <ฮะ S 1> ขุดพระ,<ฮ>ะมาเลยพังเสียหายไปบ้างที่ยังเหลือสมบูรณ์อยู่4แห่งนะครับเราก็เลยขึ้นทะเบียไน,นยไว้เล้ว ลักษณะเป็นหลุมลึกไปในดินประมาณ1เมตรเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมปิ้ปูนแล้วก็ทำเป็นทางเข้าคล้ายๆกับเตาไฟที่มีทางสุนฝืนนะฮะอ๋อเป็นเป็นหลุมลึกลกว้างตามจดหมายเหตุบอกว่าเป็นที่วัดความเข้มสนามแม่เหล็กโลกนะฮะบีดทางจดหมายเหตุของไทยแล้วก็ของฝรั่งเศสด้วยฝรั่งเศสนะครับก็แต่ว่ารูปร่างข้างบนแท้จริงนั้นเป็นยังไงไม่ทราบ ยังเหลือแต่เฉพาะหลุมที่สม,สมบูรณ์อยู่ขนาดนี้นะฮะแต่คาดว่าข้า,บาง,ขงบนนี้ค,คงจะมีเครื่องมืออย่างอื่นตั้งด้วยก็ถือว่าตอนนี้ถือว่าเป็นจุดสําคัญของสยาวิทยาศาสตร์จําพลันวากอเพราะว่าถือว่าเป็นที่เรียนฟิสิกส์แห่งแรกของประเทศไทยนะครับแล้วก็ในการชุมนุมนักดาราศาสตร์8คนที่มาจากฝรั่งเศสนีถือว่าเก่งที่สุดในโลกทางรัฐบาลฝรั่งเศสให้เงินถึง6 0 0ันรังสมัยนั้นเดินทางตามเสด็จประกาศรีสีมาด้วยแล้วก็ มาพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์หลายสาขาไม,ไม่ใช่เฉพาะดาราศาสตร์อย่างเดียวนะครับ mm hmm. มาทดลองมามาเก็บตัวอย่างทางชีววิทยาด้วย mm hmm. แล้วก็ทดลองเกี่ยวเรื่องแร่เรื่องออวัดความเข้มสนามแม่เหล็ก mm hmm. แล้วก็การวัดความชื้นอุณหภูมิ mm hmm. แล้วแนวแนวเส้นบุ้งเส้นแวงของประเทศไทยแท้วงนี้ด้วยครับ mm hmm. เขาเขาใช้คำนวณการเกิดทุกประราคาเนี่ย ของฝรั่งเศสเขาคำนวณที่กรุงเทพแต่ข้อรากลงที่4ี่ในคำนวณที่วังที่เพชรบุรีที่เขาวาง bury, เพชรบุรีเพื่อความแม่นยำข้อตกลที่4ี่นั้นไม่ผิดพลาดเลยแม้แต่วินาทีเดียวแต่ขขงฝรั่งเศสผิดพลาดเขายอมรับว่ารัอตกลงที่4นั้นมีมพระวิชาสามารถสูงสง่งในเรื่องการคำนวณทางดาราศาสตร์ครั้งนี้และที่ร้ายกว่านั้นก็คือประกาศไปร่วนหน้าสองปี ในปี2409เนี่ยออกหนังสือพิมพ์ประกาศไปทั่วประเทศว่าจะเกิดทุนราคามืดนบวบวงอย่าให้คนไทยนั้นเกรงกลัวมันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเป็นวิทยา,าศาสตร์ไม่ใช่เราหูอมจันทร์ถือว่าเป็นจุดสําคัญรนะอน้าสองปีครับซึ่ง,<อ>งในโลกนี้ไม่มีใครไม่สามารถคำมวลได้ร่วน้านอย่างนั้นถือว่า พระพิชาสามารถที่มาแสดงที่วิทยาวิทยาศาสตร์ประจำกล้าวนาวากอแห่งนี้เป็นจุดสําคัญที่รักษาเอกราชของประเทศไทยนะครับเปะนะนัสำคัญที่สุดครับเพราะฉะนั้นทายาวิทยาศาสตร์ประจำกล้าวนี้จึงเป็นจุดสําคัญของประเทศที่รักษาเอกราชของประเทศด้วยคนที่เข้ามาตอนนั้นทั้งอังกฤษทั้งฝรัง่งเศสนำกองทหารมาด้วยนำเรือรบมาด้วยแต่วาระที่ที่ พิสูจน์แล้วว่าผิดพลาดเนี่ยเขาจะหาสาเหตุในการยึดครองป,ประเทศก็ว่าลาเือนเหมือนกับทุกประเทศในแถบเอเชียนี้ที่ถูกเป็นประเทศสราชของเขานะครับเหลือประเทศไทยประเทศเดียวที่เป็นเอกราชอยู่ครับก<ช>็ถือว่าว่ากอเป็นจุดสําคัญต้องสร้างที่นี่ให้สมพระเกียรตินะครับผมได้ยินมาว่ามีที่เหมือนคล้ายๆอควาเรียม่ำวางสมเด็จเขาเรียกว่า พิธภัณฑ์สัตว์น้ําว่าก่อครับที่นี่เราตอนแรกทําโครงการไว้800ล้านจะสร้างอาคารเข้าไปในลึกเข้าไปในทะเลมีอุโมงคลอดใต้น้ำแต่ว่าคิดไปคิดมาแล้วนักพิชาการมาคุยแล้วกัวรัฐบาลคงจะดสรรเงินให้ไม่ได้ก็เลยลดขนาดลดขนาดลงมาเหลือ200ล้านนะครับตอนนี้เราได้บริษัทที่ดําเนินการแล้วตอกเสาเข็มไปแล้วประมาณพันกว่าต้น กำลังจะขึ้นโครงด้านวันที่18สิงหาคมนี้เมื่อวันที่18ที่ผ่านมาเนี่ยสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงราชวาตราชินากริบส่งวางศิลาฤกษ์แล้วก็คาดว่าจะเสร็จเมื่อไหร่นะครับเดือนมีนาคมสองพันหรับครับเดือนมีนาคมครับตอนนี้ท่านผู้ชมก็เห็นแต่แผนผังก่อนนะครับว่าตรงนั้นเป็นอะไรตรงนี้เป็นอะไรแล้วก็อีกสองปี เราจะได้ดูอย่างสมบูรณ์<ด>แต่ในระหว่างสองปีนั้นก็ค่อยๆดูไปก็ได้พอมาถึงว่าก่อไหนตรงไหนพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอ่อสร้างไว้ได้แค่นี้ขุดสะไว้แล้วหรือยังอะไรอย่างนี้ก็ค่อยๆติดตามที่ที่จะแปลกๆๆจะแปลกกว่าที่อื่นที่ว่ามีสัตว์น้ำตั้งแต่บนยอดเขาคือต้อนแม่นม้ำเลื่อยมาในลำคลองในน้ำกร่อยในน้ำเค็มคือมีทั้งตัดน้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็มครบครบถ้วนครับ เป็นเพื่อการศึกษาโดยตรงและการท่องเที่ยวนั้นเป็นผลพายได้ครับผมเชื่อว่าอีกหน่อยเนี่ยครับที่นี่จะเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในประเทศและนอกประเทศให้มาที่นี่อย่างแน่นอนครับวันนี้ผมก็ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์นะครับแล้วก็ในอาทิตย์หน้าเราก็จะมีเรื่องที่จะนำเสนอมาใหม่นอกจากที่ท่านได้รับชมไปแล้วสวัสดีครับ